บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ครับ
ลัคนาราศีมิถุนตามภาพประกอบคือลัคนาของคนที่เกิดในราศีมิถุนก็รอลิงอากาศ ดาวเสาร์เนี่ย ยกย้ายจากเรือนมรณะเห็นไหม
อืม
เลขเจ็ดเป็นเจ้าเรือนมรณะเข้าเรือนสุภะ
ครับ อืม
แล้วอยู่ในเรือนอะไรเรือนคู่มิตร
เป็นคู่มิตร
คุณท็อปรู้ไหมว่าตอนดาวเสาร์ยกเข้าราศีมังกรมีตำแหน่งเป็น
ครับ เกษตราธิบดี
เกษตรแปลว่า
ครับ ของตน
การที่จะมีอะไรเป็นของตนเนี่ยยากไหมที่จะมี
มั่นคง อ่า อืม
ที่ดินเป็นของตนมีรถเป็นของตนเนี่ยปกติโดยทั่วไปโดย standard เนี่ยเกษตรเนี่ยยากไหม
อ่า ก็ยากอยู่
ยาก
ครับ
ยากเลยแต่พอดาวดาวเสาร์ยกจากวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมเข้าราศีกุมเนี่ยมันจะไปอยู่ในเรือนคู่มิตร
อือฮึ อืม
นะเวลาเป็นมิตรกันเนี่ยเวลาได้รับความเป็นมิตรเนี่ยนะมันเข้าเกณฑ์หนึ่งในเกณฑ์โชค
ครับ อ่า
พิควนะ
โชคใหญ่ในชันษาเอ๊ะ
พระราหูจร
ต้องพระเสารา
สุริยา
ต้องครูเป็นคู่คง
จะเกิด
โชคใหญ่ในปีนั้นโอ้โห
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นเสี้ยวหนึ่งของดาวมงคลโชคในโอกาสแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่เสาเจอราหู
ครับ อืม อือฮึ
แต่เสาก็เข้าไปในเรือนราหู
ครับ
หนักยิ่งกว่าอีก
โอ้โห
ในทางคุณ และในเรือนที่ดาวเสาร์ยกสำหรับราศีมิถุนเข้าเรือนสุภะ
ครับ อือฮึ ครับ
แปลว่าจากนี้ไปสองปีครึ่งหนึ่งมีนาคมไปสองปีครึ่งการที่จะเจริญวัฒนาถาวรแบบยาวๆ
โอ้โห ฮะ อืม อืม อืม
เช่นซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถยนต์ลงทุนขยายมันจะเป็นโอกาสที่สำเร็จ
อืม อืม ครับ
เพราะดาวเสาร์เข้าเรือนสุภะ
อืม
มรณะก็คือได้รับมรดก
อืม
ที่แม่ทำไว้ที่พ่อทำไว้
อืม อืม
มรณะที่คือคนอื่นเขาทำเจ๊งแล้วเรามาทำต่อมรณะคือสิ่งที่เราเคยเลิกทำเอากลับมาทำใหม่มรณะคือสิ่งที่อยู่ไกลๆสิ่งที่เราไม่เคยไปที่ไกลๆต่างถิ่นต่างแดนทำชิปปิ้งค้าขายต่างประเทศมรณะก็คือพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณ
อือฮึ ครับ อืม อืม อือฮึ ครับ อา
นี่คือความหมาย
ครับ
ดาวเสาร์นี่แปลว่าที่ดินจิวเวลรี่เพชรพลอยต้นไม้
อืม อืม
ได้หมด
ครับ
อาหารสัตว์ทะเลนะเพราะในราศีมิถุนถ้าค้าขายทำกิจกรรมกิจการดังกล่าวรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการนะเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีมิถุนอย่ากลัวเพราะหนึ่งมีนาคมนี้แต่คุณต้องไปรับ
อา อืม ฮะ อือฮึ อืม
คือจะที่วัดไหนเขาจัดพิธีคุณก็ไปแต่ที่แน่นอนวัดเจ้าอามจัดแน่นอน
อือฮึ
หนึ่งมีนาคมนี้เพราะเราไม่ได้จัดตอนสวดมนต์ข้ามปีเพราะรอจัดตรงนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เคยเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพกลางเจ้าภาพรายย่อยก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่
อือฮึ
ไลน์ ไอดี
ครับ
แอท thefuntong ดอท คอม นะครับ
อือฮึ
เพราะเราจัดแบบใหญ่ๆเงี้ยตามวาระดาวย้ายเนี่ยผมทำพิธีแบบนี้มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
อืออืม
เพราะเป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรม ที่เป็นพุทธพิธีเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อเกิดบุญ
ครับ
และมงคลที่บอกเทวดาเพราะฉะนั้นท่านก็ติดต่อสอบถามมาเพราะฉะนั้นมิถุนเนี่ยดวงดีที่มันไม่แค่นั้นมันไม่ดูแค่ดาวดวงเดียวมันดูดาวดวงอื่นอีกมีดาวพฤษฎีดาวพฤษฎีในเวลาที่ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการงานเห็นไหม
อืม ครับ อืม
แปลว่าอะไรงานที่กระทำอยู่ให้ทุ่มให้ลุกให้ลุยจากนี้คุณจะเรียกว่าล็อกเป้า
อือฮึ ครับ อืม
ล็อกเป้าหลังหนึ่งมีนาคมล็อกเป้าแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนจากนี้ที่คุณทำอะไรทุ่มเทสุดพลังสำเร็จฟันธง
อืม
เป็นไงสุดไหม
โอ้โฮ อืม
ดาวพฤษฎีที่อยู่ในเรือนการงานหรือเจ้าเรือนการงาน
อืม
จะโคจรยกย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษวันที่สิบเก้าเมษา
สิบเก้าเมษา
เรือนอะไร
เป็นเรือนลาภะ ได้ตำได้ตำราชาโชคด้วย
ลาภะแปลว่า ราชาลาภะและเป็นราชาโชคราชาโชค
ครับ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
เห็นไหมนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมด
ครับ
แล้วที่สำคัญนะผมไม่รู้ว่าเป็นนระเป็นนระอุดมเกณฑ์ด้วย
ครับ
เพราะราศีมิถุนเป็น
อือฮึ
องค์นระราศีและที่สำคัญในเรือนลาภะเป็นนระอุดมเกณฑ์
อืม
พระราชดีเป็นนระอุดมเกณฑ์แปลว่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยสำเร็จมีความสุขหมดหนี้หมดสิน
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตไหมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผมคนเดียวที่เป็นหมอดูทายดวงส่วนใหญ่จะดี ก็เกณฑ์แบบนี้
ก็ก็ ก็ดีจริงอะ ก็ดีอะ
มันมีเกณฑ์โหราศาสตร์มีทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์มีทั้งเกณฑ์ปฐุมเกณฑ์มีทั้งเกณฑ์ดาวย้ายมันดี
อา ครับ อืม ครับ
มันจึงเป็นการประมวลความผ่านไทยรัฐทอล์กว่า
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นปีเปลี่ยนแปลง
อืมๆ
จากร้ายกลายดีเอาละครับเพราะฉะนั้นหนึ่งมีนาคมคุณจะพลาดไม่ได้เพื่อเปิดดวงชะตา
อือฮึ อืม
ไปร่วมพิธีหรือมีส่วนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ตามโหราศาสตร์พระพิธีกรรมที่ผมลักษณ์ราชสีห์ทำอย่างเป็น
ครับ อืม
ผลสำฤทธิ์ต่อเนื่องมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีเด่นชัดทำตั้งแต่อยู่ที่วัดไตรมิตรวัด พระศรีมหาธาตุบางเขนวัดบัวขวัญวัดเจ้าอามเนี่ยต่อเนื่องและทุกภาคนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครั้งใหญ่
ครับ
สำคัญคุณต้องมีส่วนร่วมในครั้งนี้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือหาโอกาสไปกราบไหว้พระเสาทรงเสือมีที่เดียวเอาดูรูปภาพมาองค์ใหญ่
อืม ครับ อา
นะครับ
ลานเทพวัดเจ้าอามนะครับ
นะครับองค์ใหญ่องค์นี้ใช้เงินปัจจัยสร้างในเกือบห้าล้านเพราะมีทั้งสำริดมีทั้งทองคำมีทั้งเงินเนี่ยองค์เนี้ยพระเสาทรงเสือเป็นเทพประจำตัวคนเกิดราศีมังกรเป็นเทพที่จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงให้คนมีบ้านมีที่ดินจะซื้อขายที่เนี่ยท่านอยู่ที่ลานเทพวัดเจ้าอาม
ครับ อืม ครับ อืม ที่เดียวในโลกเลยนะตอนนี้ครับ
นะครับ นะครับ และที่สำคัญคู่มิตรของพระเสาร์คือ
อา ราหู พระราหู
ต้องบูชาคู่กัน
ครับ
แล้วเห็นไหมท่านตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่คู่กันเอาละครับ
อือฮึ
สำหรับเรื่องราวในเบื้องต้น
ครับ
และเป็นผู้มาก่อนการ
อือฮึ
คือบอกเรื่องราวนี้ก่อนใครก่อนสำนักโหรใดๆเดี๋ยวเขาก็ต้องพูดถึงวันที่หนึ่งมีนาดาวเสาร์ย้ายราศีผมก็ต้องจัดการซะก่อนเพื่อเป็นแนวทางในวิถีที่ถูกต้องไม่คนได้ตกใจกลัวนะครับ
อือฮึ ครับ อืม อืม
คุณไม่ต้องกลัวเปลี่ยนแปลงแล้วจนจะดีเพราะขอให้มีขวัญและกำลังใจ
บอกได้สุดยอดฟันธง